ป๊าด แกงหน่อไม้เปรี้ยว ครับพี่น้อง นี่ครับ
เสร็จแล้ว
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะพี่น้อง แกงหน่อไม้เปรี้ยว ใส่ ต่อกันเลย ลูกค้าเข้าหลายช่วงนี้ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่หมูเลยพี่น้อง มีลูกโดดพร้อม นิดหน่อย เอา นี่ สุดเด็ดสุดจัด พี่น้องนะ คั่วไก่บ่ทัน ก็เลยใส่หมู แกงหน่อไม้ส้มใส่หมู นี่พี่น้อง
มาใส่นี่มา
นี่ลูกค้าเรา
28 ถูกแล้ว 28
หยุดแล้วพี่วันนี้
วันนี้หยุด
ถูกไหม 13 บวก 5 บวก 4
แกงหน่อไม้ส้ม บวกทอดปลาทู นี่พี่น้อง ขออภัยคนที่บ่กินข้าวเด้อครับ ฮะ
ใครจะบ่กินข้าว <laughs> เที่ยงแล้วเด้อนี่
ขออภัยคนที่บ่กินข้าว อ่ะ นี่ข้อยกินข้าวได้มื้อนี้ เออ อ่ะ เว้าแน่ เว้ากันแน่แง่กันไปนะพี่น้อง ทอดปลาทูกะ ฉ่ำๆ โอ้ ฉ่ำแท้วะ นี่พี่น้อง ชอบปลาทูก็แซ่บ แกงหน่อไม้เปรี้ยวก็คัก
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม พี่น้อง เมนูทุกอย่างนี่ก็ ขอบคุณครัวคุณจิรพันธ์นะครับเนาะ ครัว แอดมินหนามแต้วครับ ได้จัด เมนูแซ่บๆ เมนูแซ่บๆ นี่ ให้ได้ถ่ายคลิปคู่มื้อคู่เว็นนี่ลุยเลยครับ ช้อนกลางบ่ต้องแล้ว โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ